Hva <laughs> Kom. Kom Kom. Kom Kom ja, det? Kom! ser ut som en fugl <laughs> Han trenger bare noen sko. <laughs> Ja, du kan. Ja. Kan jeg fære med det? Er det jo? Lænd mig op herinde. Leo? Hvad er det, หิมะพี่น้องหิมะหิมะ,มะคาเฟ่มาเร็วพ่อลูกทำาอะไรกันนะฮะ เครื่องบินติดพี่นงเย<ะ>้เฮ้ยอันนี้เร็วกาแฟแน่ดำกับขาวโอ้ยหนาวเ <c ười> ย็นมือ้อ <c ười> เย็นเมื่อวันกฮะเย็นมือส <c oughs> ิไปละเล่ <c oughs> นห <c oughs> ืมิมะพี่น้องอากาศลบห้าองศาเย็นจ้อยจ้อยเลย

ถ้าทำให้เป็นรอยเช่ไมใสัใช่ใช่ใ่ใช่ใช่ใช่ัช่่ใ่ใช่ใช่ใช่ใั่นช่ใะ่ใชอใช่สันใช่ใใ่่ใช่ส่ใอ่ใช่ใช่วชาใชนใช่ใา่ใช่ใ่่ใช่่่ใช่่ใช่่ใ่่ นาวก็ดอดเลนหิมะข้างนัสีี่ดาโอ้สีสัเหอะเฮกาแฟกาแฟเบลลี่แล้วกาแฟหนาวมาเด้อพี่น้องมาเลนหิมะหิมะขาวๆเริ่มมืดละกาแฟรู มโกอุรถไทจอดู่ขังเทิงมันเพิ่นไปเปิดหน้าต่างประตูรถไทยไ้จะรถไทจอดจะหิมะลายก็ดเอารถไทยอันนี่เนี่ยมองเียนหิมะประจำใกล้เนี่ยพี่น้องไทลงมาจะผุนได้ขังเถิงคุณนะไท ลงมาลงไปผ<ค>ุนเลยมองเรียนหิมะอันนี้ตะออดแล้วเกลยดโอ้โหปุณ่ะแข็งขึ้นอย่างนี้เด็ดจ้ะ